ตอบแล้วล่ะ ว่าน้องเพิ่นก็สิเมื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แหละ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โดยได้คำตอบเมื่อทางอ้ายเพิ่นก็ดีอกดีใจบ่
ดีใจเพราะที่ได้ไปบอกทางพ่อนำคือกัน
ดีใจแรง
โดยโดย
ว่าเออเพราะว่าตอนแรกเลยน่ะคือ เพิ่นให้มามารับเพิ่นเลยหั้นนะผมก็เลยมา แต่ว่าฟังผู้ใหญ่เพิ่นเว้าก็ก็ก็ดีแบบนึงอยู่
โดยโดย
เฮาก็ได้คำตอบไปบอกพ่อคือกันว่าเออเดี๋ยวเพิ่นก็มาแบบนั้นแบบนี้
แม่นๆ
โดย
แบบกลับเมื่อแบบมีความหวังเนาะ
ครับผม
โดยกลับเมื่อแบบบ่ได้อ่าสิ้นหวังเลยบ่พี่เอ้ย
แม่น ยังมีแบบว่านั่นอยู่นะ
ครับ
บ่ได้ก็เนาะ
แม่นยังมีความหวัง
มีความหวัง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เพราะว่าวิทย์สงกรานต์มันก็เบิ่นนี่ก็วิทย์เนาะ
แม่นครับเป็นสงกรานต์แล้วก็เพิ่นก็ไปนะครับ
โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ จะสิเป็น เอฟ ซี ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาคือเก่าทุกคนเลยเนาะ วันนี้ก็มามาพ้อกับสาวแก้วก็อ่าอยู่เรือนของสาวแก้วเองพี่น้องเลยเนาะ โดยมื้อนี้ก็อ่า สาวแก้วก็สิได้อ่า อ่าถามข่าวข่าวหนุ่มไทยเพิ่นทุกคนเลย ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นได้มาจากอ่า นครพนมเนาะเพิ่นก็ได้มาอ่าสามสี่มื้อแล้วล่ะเนาะทุกคน อ่าเพิ่นก็ได้มาพักมาเช่าอยู่เรือนของสาวแก้วเองเนาะมื้อนี้เพิ่นก็สิได้กลับ แต่ว่าทางเราก็สิได้ถามข่าวๆนำเพิ่นก่อนว่า กลับนี่ได้คำตอบว่าจั่งใดเนาะ ว่าคำตอบอ่า <coughs> เพิ่น เมื่อได้คำตอบมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้บ่เนาะหรือว่าคำตอบที่ดีหรือว่าบ่ดีเนาะ โดยก็สิได้เข้าไปถามเรื่องราวข่าวๆนำเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นอ่าอิหยัง สิได้อ่าน้องน้ำฝนเพิ่นเมือนำหรือบ่เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปถามเรื่องราวข่าวๆนำเพิ่นเลย โอ้ยถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ ต้องขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ อ่าก่อนอื่นสาวแก้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี อ่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาชมช่องสาวแก้วแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยแล้วก็ อ่าสบายดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อเนาะก็ให้ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไป โดยอ่ะไปถามจากปากหนุ่มไทยกันเลยเนาะว่าได้คำตอบกลับบ้านหรือบ่โอเค ทุกคนเลยโดยอ่ะสบายดีเด้อ โดยอ่าเป็นยังไง บรรยากาศ
บรรยากาศดีม่วนขนาด
ม่วนโอ
ม่วนม่วนม่วน้ มาเทื่อแรกก็ติดใจเลย
อื
ม่วนครับ
ม
ฟังมาฟังนี่ก็ม่วนอีกแบบนึงไปอยู่ฝั่งไทยก็เป็นอีกแบบนึง
เป็นอะไร
เพราะว่า อยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าสิบ่ค่อยได้มากินเป็นจุดเป็นจุดเป็นเขาเจ้าสิเลาะกินตามถนนไปเรื่อยๆสาดน้ำไปน่ะนะ
โอ้
แต่มาฟังนี่ละ เฮือนนั่นก็กินเฮือนนี่ก็กินมันก็ม่วนแบบนึง
ม่วนคนละแบบเนาะ
ครับม่วนคนละแบบ
แม่นๆ
อยู่นั่นมันสิไปตามรถเล่นน้ำสาดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
อ๋อ เขาสิขี่รถไปตามถนนไปเรื่อยๆ
แม่น แม่นครับ
แต่ว่าทางเฮานี่มันก็สิกินตามหมู่บ้านเนาะเออตามบ้านคน
แม่น
บ้านนี้ก็กินบ้านนั้นก็กินมันก็แบบว่ากินแล้วก็ย่างไปตามกัน ม่วนคนละแบบคือว่าหั้นแหละเนาะ
ม่วนคนละแบบ แล้วก็ได้มาเห็นประเพณีอยู่ฝั่งพี่ก็ก็
อืม
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
<chuckles>
เป็นอีกแบบหนึ่ง ถือว่า เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง
โอ้
เป็นแต่ติดใจมาอีกอยู่แบบนี้
มา ย้านว่าโอ๊ยมาลาวแล้วคือบ่คือกันกับอยู่ไทยบ่มาหรอกว่าเดะ
<laughs> ม่วนครับ
เมื่อยว่าติบ่ <laughs> กิน
อืมเมื่อยวะ
<laughs>
กิน โอ้ ว่ะ
ม่วนม่วนม่วน
มื้อเบิดคืนบ่นะหะ <laughs>
ม่วน
ย้านว่าหลาบแล้วบัดนี้ติ
<laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง
อืมคือว่ามาได้หลายมื้อเลยเนาะ วันนี้คือว่ากลับบ่
กลับมื้อนี้ครับ
อ๋อ
สิกลับมื้อนี้เพราะว่า
แบบทางร้านมันบ่นั่นบ่
มันเด็กน้อยก็ยังบ่ทันทันได้มาดอกครับ แต่ว่าก็ต้องกลับไปเคลียร์การเคลียร์งานให้มัน แล้วจั่ง บ่คือเจ้าของอยู่ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ไปก็บ่คือบ่คือเจ้าของอยู่
แม่นๆ
ถ้าเจ้าของอยู่นี่ สั่งก็คือได้อยู่อะนะ ถ้าอยู่ไกลแล้วสั่งยากขนาดบอกไผก็ได้
<chuckles>
ก็คือว่าช่วงเทศกาลเพิ่นไผก็ม่วนเนาะก็บ่ติ
แม่น โอ้ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเทศกาลแบบว่า
ฟังพู้นก็ม่วนบ่ฟังพู้น
ฮ้วยลูกน้องก็แบบว่าเอ้า กำลังไปลิ้นเนาะ
แม่น
ถ้าว่าคืออ้ายโทรไปก็ กำลังม่วนกำลังม่วน
กำลังม่วน กำลังม่วนอยู่ไผก็ได้ก็บ่ติเขาเจ้าคือกัน
แต่ แต่ว่าปิดร้านบ่
ปิดครับผมตอนนี้ปิดร้าน้
โอ
ก็ดีแนวหนึ่งคือปิดร้านบ่มีเด็กน้อยอยู่ แต่ว่าเป็นห่วงของอยู่ในร้านนั่นล่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่
แม่น
คนเฝ้าผู้เดียว เกิดไปเมาแล้วก็ ของเสียหายก็เอาอีกแล้ว
แม่น
<laughs> แต่มันก็มีกล้องอยู่ดอกอยู่ร้านน่ะมันก็ มีกล้องอันนั้นอยู่ ติดกล้องวงจรปิดไว้อยู่ครับ
ยังไคอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่า คือเว้าหั่นล่ะถ้าคนมันสิเอาติดกล้องมันก็รู้จักทางเอา
<chuckles>
<laughs>
จั่งใดซะผู้สาวสิเมือนำเลยบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นว่าเพิ่นสิเมือหลังสงกรานต์เพิ่นว่าเพิ่นสิ
อ๋อ
เอาลุงไปเล่นนำพ่อนำแม่นำก็ก็ดีคือกันครับ ผมก็
แม่นๆสิได้ทำความรู้จักกันเนาะ
แม่นครับ แม่นแล้วก็บางเทื่อ
โอ้ย
ถ้าเกิดทางลุงเพิ่นไปก็บ่แน่เดะรอบหน้าพ่อผมอาจสิมาเล่นนำก็ได้บัดนี้ เออบ่ได้ว่าแต่มาผมผู้เดียวเดะบัดนี้
แม่น <chuckles>
<laughs> เพราะพ่อผมก็บ่ได้มีไผ
โอ
ผมผม้มาเลาก็อยู่ผู้เดียวอยู่พู้น
โอ้เพิ่นบ่มีเมีย
บ่มีเมียครับ
โอ้ยพ่อเพิ่นจั่งอยากมาเที่ยวหั้นแหล้ว
ถ้าโสดทั้งสองก็
แม่น
พอดีแหล้วครับเอาพ่อมานำก็ได้บัดนี้
มา
<chuckles>
มาเล่นอยู่พี้ก็ได้
อีกเที่ยวหน้าเที่ยวในก็เอาเพิ่นมาเที่ยวนำเนาะ
แม่นครับ
แม่น มาเปิดหูเปิดตา
แม่น
ว่าเป็นจั่งใดอ่ามาลาว
บ่แน่เดะบางเทื่อว่าโอ้เพราะว่าอยู่พี้คือคักกว่าอยู่บ้านเนาะเพราะว่า
<chuckles>
<laughs>
แต่ลูกมายังบ่อยากกลับเนาะ
<laughs> คือว่าโอเคอยู่ประสบผลสำเร็จคักอยู่ครับมาก็ได้คำเว้าคำจาเนาะต่อปากต่อคำก็ดีกว่าคุยทางโทรศัพท์
อืม โดย แม่น
ได้เห็นได้เว้านำผู้หลักผู้ใหญ่ก็ก็ถือว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าบ่รับปากเพิ่นก็รับปากผู้ใหญ่รับปากก็ยังใครกว่า
แม่น
อันบ่รับปากเด้เนาะครับเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็เว้าว่าเออไป ก็สิไปหลังสงกรานต์ก็ ก็ได้ได้รับคำตอบแบบนั้นก็ ก็ถือว่าเฮามาก็บ่เสียเที่ยว
แม่นถือว่าได้อ่า ตอบรับเป็นอย่างดีแล้วเนาะ
ครับ
ตอบเป็นทางการเพราะว่าเพิ่นก็
ครับผม
ถ้าไปช่วงนี้มันก็ช่วงเทศกาล
แม่นครับ
ไผก็อยากไปดิ้นเนาะ
แม่น
ป้าลุงอาอาเพิ่นก็อยากไปเที่ยว
แม่นครับต่างคนก็ต่างมีงานตอนนี้
แม่น
ก็บ่ตีไผดอกไปพุ่นก็คือกันก็ ไปอยู่พุ่นก็คือกันก็อยู่นี่แหละกลับไปฮอดก็จักสิได้คุยเวียกหรือสิพากันกินอยู่ก็บ่จักอะไรก็ได้ <laughs>
เพราะว่าไปช่วงเทศกาลเนาะ
ครับ
ต้องไปวิทย์อ่า ยามวิทย์สงกรานต์ก่อน
ก็ ต้องวิทย์สงกรานต์ก่อนครับ
แต่ว่าเรื่องพยาธิเพิ่นก็ให้เพิ่นคอยกินยาทางนี้ไปก่อนเนาะ
แม่นครับก็หากลับไปต่อยาวังก่อนมื้อมื้อผมมาหั่นล่ะเพิ่นไปต่อยาก็ได้
อื ม โอ้ย
ที่ผมโอนเงินมาให้หั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปต่อยาก็ไปไปต่อยา แต่ แต่ก็บ่ได้ยินจมในช่วงนี้แสดงว่าก็ดีอยู่ยา
ดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีครับ
แม่น ก็ถือว่าอาการน้องเพิ่นก็ไข้ขึ้นแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเราได้กินยาต่อเนื่องเนาะ
กินยาต่อเนื่องบ่เคยขาดเลยในช่วงนี้ก็ถือว่า โอเค
เพราะว่าเมื่อก่อนน้องเพิ่นก็กินยาบ่ได้ต่อเนื่องเนื่องจากว่าบ่มีเงิน
ฟังเพิ่น แม่น
บ่แม่นว่าหยังดอกเนาะ บ่มีเงินที่ไป
ครับเพิ่น
กวดหรือว่าไปเอายามากิน
เพิ่นก็เว้าแบบนั้น
<coughs> เสียงก็อยากแหบๆเด้อ
เพิ่นเว้าว่า อั่น มันบ่ต่อเนื่อง แล้วก็ มันก็แล้วแต่มันเวลามันสิขึ้นตอนใดตอนใดนั่นนะถ้ากินยาก็คือควบคุมเจ้าของได้ก็
แม่นๆ
ก็โอเคอยู่ ถือว่ายาทางฝั่งพี่ก็บ่แม่นว่า บ่ดีก็ดีคือกันครับ
ดีอยู่ถ้าว่าเราคลำได้เนาะ
แม่นครับ
ถ้าถ้าเราคลำบ่ได้ก็คือเว้าน่ะยาทางใดก็บ่ดีคือกัน
บ่ดีคือกัน ทางใดก็คือกัน คันบ่คลำเจ้าของหั้นล่ะ
โดย หากแต่ว่าก็อยากเอาไปทางนั้นนี่เพราะว่าสิได้ทำงานไปด้วยเนาะ
แม่นครับ
ทำงานแล้วก็ได้เงินนำ
แม่น
เก็บเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เพราะว่าตัวเพิ่นก็อยากไปเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดบัตรก็ความหมายก็คืออยากไปเฮ็ดงาน
โอ้
แต่ว่า ว่าสิไปยามใดแล้วพยาธิเพิ่นขึ้นตลอดหั้นนะ
อืม โอ
ไปก็เฮ็ด้งานบ่ได้
ก็คือไปอยู่นำอ้ายนี่พัด เข้าร้านอ้ายเองบ่
ครับ เข้าร้านผมเอง ก็ไปบ่ได้ให้ไป ไปเสิร์ฟไปหยังดอกให้ไปเฮ็ดแนวกินเป็นหมู่ผมนี่ล่ะ
โอ
เฮ็ด้ กับข้าวกับน้ำช่วยผม
อ้าว อ้ายเฮ็ดกับข้าวเองเลยบ่
ผมมีแม่บ้านผู้หนึ่ง
ย้านว่าจ้างแม่ครัว
จ้างผู้เฒ่า จ้างจ้างแม่ครัวนั่นล่ะเป็นแม่บ้าน อายุเพิ่นก็หลายแล้วล่ะหกสิบกว่าแล้ว
อืม
ซอยเจ้าของ บัดนี้ก็สิแบ่งเบาภาระ ผู้ผู้เฒ่าหั้นล่ะ
โอ้โดย
เพราะว่า
เออ
เลาเฮ็ดหมดหาแนวอยู่แนวกินล้างถ้วยล้างจานเก็บกวาด ผู้เดียว ก็เลย
ต้องเอาคนงานเพิ่มอีก
แม่นเอาเพิ่นไป
อืม
ไปรักษานำแล้วก็ไปเฮ็ดงานนำเพื่อสิได้
แม่น
ค่า มีเงินมีคำพอได้ให้ลูกให้เต้าหั้นนะให้พ่อให้แม่ฟังนี่นำ
เพราะว่าอันว่าอยู่บ้านมันก็บ่จักความหาเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าไปบ่อนอื่นมันก็ทำงานหนักบ่ได้ไปกวดพยา
บ่ได้ก็คือเก่า
อืม
มันนายจ้างเพิ่นก็สิ บ่บ่รู้จักนำเราเนาะเอาไปมาก็
แม่น
เพิ่นก็จะบ่อยากรับหั้นแหละความหมาย
ถือว่าอ้ายอ่า มาครั้งนี้ได้ รับคำตอบเมื่อแบบมีหวังเนาะ
มีหวังพอใจครับพอใจพอใจถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ <laughs>
<laughs>
ถ้าว่ามื้อเพิ่นเมื่อพุ่นแล้วจั่งสิลอยแน่เนาะ
ครับผมเออเพิ่นเมื่อพุ่นละจั่งสิรอด
ก็บ่เป็นหยังถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอ้ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าอัน
ถือว่าใกล้อยากร้อยได้แหละเนาะ
ครับ
แม่น
ก็ถือว่า ถือว่าเพิ่นเพิ่นไปทีหลังก็ก็ดีแบบนึงเพราะว่าผมจะได้ไปเตรียมอยู่เรือนบอกพี่น้องบอกหยังไว้คือกันครับ
แม่นแม่น
ดีกว่าว่าไปพร้อมกันเลยก็ยังบ่ทันได้บอกบอกแต่พ่อผู้เดียว
อืม
อันนี้บอกเออหาเพิ่นโทรไปว่า มื้อนั้นมื้อนี้เด้อสิไปสิได้เตรียมญาติพี่น้อง
จะบอกได้ว่าอ้าวสาวลาวมาขออะไรเตรียมบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> เอาหยอกเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็ไปเยี่ยมไปยามกันนี่ล่ะเนาะไปเห็นเฮือนเห็นซานเพิ่นทางพ่อทางแม่เพิ่นก็สิได้สบายใจเนาะ ว่าเออเพิ่น แบบว่า บ่มีลูกมีเมียแท้อ่าถามตรงๆเนาะอ้ายมีเมียอยู่บ่
ครับ เคยมีครับ
โอ
เคยมีเมียแต่เลิกกันไปแล้วครับ
้ อืม
แต่มีลูกก็มีมีผู้หนึ่งลูกก็ได้
โดย
ลูกสาว แต่ก็ใหญ่แล้วล่ะเพิ่นก็อยู่เรียนหนังสืออยู่ นคร
โอ
นอนห้ออยู่นครบ่ได้บ่ได้กลับมาอยู่นำพ่อ ก็จบม.หก แล้วก็เพิ่นก็สิไปอยู่นำแม่เพิ่นไปเรียนต่ออยู่พุ่นแต่ตอนนี้ยังอยู่นำผม
ตอนนี้ยังบ่ได้จบบ่
ยังอยู่นำผมอยู่แต่ถ้าอยู่เรือนน่ะมีผมกับพ่ออยู่สองคน
อ๋อจ้ะ
อืม
ย้านว่าแบบว่าอ่า บางทีเพิ่นก็ ทางแม่ก็บ่ตีแม่เพิ่นเนาะทางเอื้อยน้องเพิ่นย้านว่าทางอ้ายนี่มีลูกมีเมียแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
โดย
ย้านกลับเมือแล้วย้านผิดเถียงกับลูกกับเมียว่าซี้นะ
ครับ
แต่ว่าทางเราเพิ่นก็ถามอยู่ทางเราว่าเพิ่นมีเมียอยู่บ่เราก็ยังบ่ฮู้นะเพราะว่าบ่ได้ถาม <laughs> บ่วีจะถามอยู่บ่
บ่
ป๋ามาเท่าใดมื้อก็บ่ได้ถามเนาะ
ฮะ เออถามอ้ายเพิ่นนี่บ่
แม่น
แม่นถามอยู่เพิ่นก็บอกว่ามีอยู่แต่ว่าได้เลิกรากันไปแล้วเพิ่นว่า
เอ อ แสดงว่ายังแต่ข่อยนะยังบ่ได้ถามเนาะ
<laughs>
โอ้ยมาอยู่นำกันตั้งเท่าไรมื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถามว่าเพิ่นมีเมียบ่มีเมียอ่าทางอันพี่น้องทางน้องเพิ่นก็ถามว่าเพิ่นมีเมียอยู่บ่ทางเฮาว่าเอ้าถ้ามีเมียสิมาได้บ่เนาะ
แม่นครับ
ถ้ามีเมียก็ชอดบ่กล้าฮอดเอาน้องเพิ่นไปรักษาพู้นแหล้วเนาะอ้าย
บ่แหล้วครับ เพิ่นสิกล้าเอาไปได้
<laughs>
ครับ ไปรักษาทั้งอยู่ใน Facebook ผมอยู่ในหยังผมก็ตั้งโปรไฟล์ก็เป็นรูปเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
อืม
ถ้าเกิดว่า
้ อืม
ผมมีลูกมีเมียผมตั้งก็มันก็สิอยู่ได้บ่ Facebook
แม่นแหละเนาะ
แม่นโอ้ย
มันก็มุ่น
ย้านบ่ม่วนฮอดคนโทรศัพท์ย้านบ่ได้ใช้ซ้ำ
โทรศัพท์ก็ย้านบ่ได้ใช้ไปเลย
อ้าวอาเพราะว่าอันทางอ้ายเพิ่นก็หวังดีกับน้องเพิ่นบ่ได้แบบว่ามีจุดประสงค์ฝ่ายฝ่าอาอิหยังคิดร้ายอิหยังดอกเนาะโดย บางคอมเมนต์เข้ามาว่าแม่นแท้บ่สิเอาไปรักษาว่ะบ่แม่นตั๋วน้องไปนำบ่ว่าเนาะ
<laughs>
อ่ามันก็หลายๆคนคิดเนาะ
ครับ
ก็บ่ว่าเพิ่น
มันตีบ่ได้เพราะว่าความคิดเห็นของแต่ละคนบ่คือกัน
แม่น แม่นแม่น
ครับ
แต่อ้ายนี่จริงแท้เอาไปปิ้นไปปัวอยู่
ครับ
ประเทศไทยเนาะ
แม่น
เพื่ออ่าอนาคตของน้องว่าซั่นซะเพราะว่าน้องเพิ่นอยู่บ้านอยู่เมืองนี่ก็บ่มีอ่าเงินมีคำเนาะครอบครัวเพิ่นก็ค่อนข้างว่าลำบากแน่
ครับ ครับผม
โดยครอบครัวทุกข์ยากแน่ว่าซั่นซะ
โดย
ก็เลยบ่มีเงินสิรักษาอ้ายเพิ่นเพิ่นก็เลยคิดเห็นก็เลยอยากเอาน้องเพิ่นไปปิ้นไปปัวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะว่าจั่งใดพอวีเฮา
อือ
ก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ
แม่นเนาะ
การไล่ถามเพิ่นอ้ายก็ได้คำตอบแล้วล่ะว่าน้องเพิ่นก็สิเมื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แหละ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โดยได้คำตอบเมื่อทางอ้ายเพิ่นก็ดีอกดีใจบ่
ดีใจเพราะที่ได้ไปบอกทางพ่อนำคือกัน
ดีใจแรง
โดยโดย
ว่าเออ เพราะว่าตอนแรกเลยน่ะคือเพิ่นให้มามารับเพิ่นเลยหั้นนะผมก็เลยมา แต่ว่าฟังผู้ใหญ่เพิ่นเว้าก็ก็ก็ดีแบบนึงอยู่
โดยโดย
เราก็ได้คำตอบไปบอกพ่อคือกันว่าเออเดี๋ยวเพิ่นก็มาแบบนั้นแบบนี้
แม่นๆ
โดย
แบบกลับเมื่อแบบมีความหวังเนาะ
ครับผม
โดยกลับเมื่อแบบบ่ได้อ่าสิ้นหวังเลยว่าวีเอ้ย
แม่น ยังมีแบบว่านั่นอยู่นะ
ครับ
บ่ได้ก็เนาะ
แม่นยังมีความหวัง
มีความหวัง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าวิทย์สงกรานต์มันก็มื้อนี่ก็วิทย์เนาะ
แม่นครับสงกรานต์แล้วก็เพิ่นก็ไปนะเพิ่น
โดยโดยโดย
น่าจะบ่เกินวันที่ยี่สิบดอกผมฟังเบิ่งเพิ่นเว้า
แม่นแม่น
ยี่สิบนี่แหละ
อีกประมาณสองสามมื้อเนาะ
บ่เกิน ประมาณสองสามมื้อนี่
โดยโดย
ก็คือสิไปเพิ่นว่า แต่ผมก็บอกแล้วว่า
แม่นแม่น
ให้ไปไปเองผมจะถ่ารับอยู่ฝั่งพุ่นเด้อว่าแต่ให้โทรบอกผมว่าไปมื้อใดผมสิได้เอารถมารับเลย
แม่น โดย รับอยู่หน้าร้านได้บ่
ครับรับอยู่อันตรงอันอยู่อันในด่านนั่นน่ะด่านเลย
โดย โอ้ถ้าข้ามไปพุ่นแล้วมันมีสัญญาณแน่เนาะ
บ่มี
ต้องโทรอยู่พี่
ครับ
โดยโดยโดย
เพิ่นโทรบอกผม ผมก็สิได้เอารถมารับเพิ่นมื้อนั้นมื้อนี้
อืม
ทางพุ่นก็สิได้เตรียมหยังท่า
โดย
แต่ ผมจังบ่ได้ข้ามมาอีก ถ้าข้ามมาอีกบ่ได้เมื่อยอีก ผมอะความหมาย
มาอีกจักสามมื้อโลดติ
มันก็สิเป็นมันก็สิเป็นยืดเยื้ออีก
โดยโดยอ่ะโอเคเนาะก็ดีอกดีใจนำอ้ายเพิ่นที่
ครับ
โดย
เมื่อด้วยความมีความหวังเนาะโอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนำอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ให้ความร่วมมือทางเฮาได้สัมภาษณ์เนาะ
โดย
โอ้ยนั่นอ่ะสบายดีเด้
อ่ะสบายดี
อ
ครับ